ไหม ตีที่ไหน เอา <laughs> กรีนเอาเวลเล่กินเวลเล่ ใช่ไหมตีกับใครโอ้นะโกหกคุยเลยกันเพราะฉะนั้นโกหกหนึ่งเรื่องเนี่ยต้องหาอีก20เรื่องประกอบ ใช่ไหมครับลุ่มล่ามมากเลยนะชีวิตไม่ธรรมะทแมงเลยมึนมากเลยนะครับ เครียดโดยไม่มีสาเหตุเพราะโกหกเขาไว้เยอะ ก็เลยมีปัญหาความจริงความเชื่อเป็นโรคความรอดเป็นบ่วงเหล็กป้องกันศีรษะใช่ไหมครับอะไรหลายอย่างซึ่งไม่ได้พูดในตอนนี้นะครับ ไม่มีการเตือนล่วงหน้าสำหรับการถูกทดลอง มีแต่การบอกว่าจะต้องถูกทดลองแน่นอนนะครับ ท่านจะไม่รู้ว่า ในช่วงวันนี้ประมาณ บ่ายโมงห้านาที เนี่ยอาจจะมีคนเอาเดินกาแฟมาหกใส่เสื้อก็ได้ ใช่ไหมครับ ก็ถูกทดลองได้นะครับ เราไม่มีทางรู้มาก่อนนะครับดังนั้นหนทางเดียวในการเตรียมตัวการถูกทดลองในการเข้าสู่การทดลองก็คือการเตรียมตัวพร้อมเสมอ คริสเตียนเราจึงมาโบสถ์ทุกอาทิตย์ เราจึงมาติวทุกอาทิตย์เราไม่ขาดแคลนไม่ขาดการเสริมธรรมและเราไม่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วพระคัมภีร์บอกว่าคนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วเกรงว่าจะล้มลง คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วคือคนที่ไม่เตรียมตัว เพราะคิดว่าเขาโอเคแล้ว ไม่ฟิตซ้อมไม่ฝึกไม่ลุกวิ่งตอนเช้าไม่เตรียมคุมอาหาร อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีคนหนึ่งที่ทำสถิติข้ามน้ำตกไนแองการานะครับในแคนาดาได้สำเร็จชื่อบ๊อบบี้ลีช บ๊อบบี้อยู่ไหมครับอยู่ตรงนี้นะฮะคนนี้เองนะครับ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแต่หลังจากนั้นประมาณ3วันต่อมาเขาได้กลับบ้านแล้วก็เหยียบเปลือกส้มลื่นล้มจนขาหัก เห็นไหมขนาดอุตส่าห์ไปผ่านน้ำตกไนแองการามาได้นะมาเหยียบเปลือกส้มลื่นล้มนะครับดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวให้พร้อมเสมอไหมครับ ใน2โครินธ์บทที่2ข้อ11เพื่อไม่ให้มารซาตานมีชัยเหนือเราเพราะเรารู้กลอุบายของมันแล้ว นะฮะเราต้องถึงขั้นรู้กลอุบายของมารซาตาน ใช่ไหมครับ พระเจ้าต้องการให้เรารู้ทันมารซาตานว่าจะทดลองเราอย่างไรมารซาตานใช้ลูกไม้เดิมมาตลอด 2,000 ปีแล้ว นะครับเขาเรียกว่า 3G 3G Go Girl Glory ใช่ไหมฮะทดลองเรื่องทรัพย์สินเรื่องผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วก็เรื่องลาภยศ ใช่ไหมครับ โอ้เราทุ่มเทงานตั้งหนักดูสิเจ้านายไม่เคยชมเราเลย กับไม่เคยเอ่ยชื่อเลยตอนขอบคุณบริษัทประจำปี นะครับเราทำมาผลงานได้เยอะขอบคุณคนอื่นยกเว้นเราอย่างเดียว มีครั้งหนึ่งผมก็ถูกทดลองในเรื่องของการเป็นผู้นำ มันมีการรับรางวัลของผู้นำไม่ใช่รางวัลรับไปประกาศนียบัตรของผู้นำจังหวัดทั่วประเทศไทยตอนนั้นผมเป็นผู้นำจังหวัดพะเยา ทุกจังหวัดได้รับหมด ยกเว้นผมไม่ได้รับ ปัญหาคือมันมีการตกหล่นเรื่องรายชื่อ รับที่ค่ายความรักผูกพัน ผมก็ไม่คิดว่าผมทำงานเพื่อตำแหน่ง ผมก็ไม่คิดว่าผมคิดว่าผมรับใช้พระเจ้าเพียวอยู่แล้วไม่ได้คิดเรื่องนี้คือเราไม่รู้ว่าเลือดเราเป็นยังไงจนกว่าจะไปเทสถูกไหมฮะจนในที่สุดเขาก็เข้าแถวกันยาวแล้วอาจารย์พิรทัศน์อะไรเข้าแถวยาวเลยซึ่งตอนนั้นน่ะผู้นำต้องไปรอเข้าแถวอยู่นอกห้องประชุม จริงไหมฮะ76คนนะครับ แล้วผมก็มาเดินเดินอ้าวผมอ้าวไม่เข้าเหรอไม่มีรายชื่อ ไม่มีรายชื่อเราก็งงมากนะจะเช็คใครไม่มีรายชื่อในสุดกระบวนเกียรติยศเข้าไปก็ต้องรับทุกหมดทุกคน ยกเว้นผมไม่ได้รับ อย่างเงี้ยแล้วสักพักฝ่ายภารกิจก็บอกโอ้อาจารย์ขอโทษจริงๆนะหลังให้หลังมาสัก2 อาทิตย์มั้งเผอิญชื่อตกหล่นไป เพราะว่าเป็นชื่อผู้นำคนเดิมแล้วเขาก็เช็คว่าผู้นำคนเดิมไม่ได้มา จริงไหมปรากฏตอนนั้นเป็นวันค่ายมี5วันรู้สึกอันนี้เป็นวันที่3เรื่องเนี้ยอีก2วันผมฟังเทศไม่รู้เรื่องเลยครับ ผมเอ๊ะทำไมเอ๊ะเรื่องไงทำไมจริงเหรอนี่มันเกิดขึ้นกับพูดเวอร์ไปหน่อยนะคือเราถูกทดลองเราถูกทำให้รู้สึกถูกล่อลวงจนกระทั่งเราตัดสินอ๋อโอเคอ๋อจริงๆเราทำงานเพื่อตำแหน่งนิดหนึ่ง เรายังแคร์เรื่องตำแหน่งอยู่เรายังมีความแคร์เรื่องหน้าตาอยู่มันผสมกันหลายอย่างนะครับมีเรื่องหน้าตาอายเขาเรื่องตำแหน่งโอ้แสดงว่าอยู่ทำบาปมาไม่ผ่านการพิจารณาผู้นำผู้นำไม่แฟร์ใช่ไหมมันมีเข้ามาหลายอย่างจนกระทั่งเราผ่านเรื่องนี้ absolutely เราก็ผ่านการทดลองก็ทำได้ต่อไม่มีอาการใดๆก็จบแค่นั้นอ๋อโอเคมันเป็นเรื่องการตกหล่นรายชื่อก็จบแค่นั้นเองประเด็นมีแค่นี้ตกหล่นเรื่องรายชื่อจบเป็นเพราะน้องคนหนึ่งเขาตกหล่นรายชื่อจบแค่นี้ไม่เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้น ผ่านการทดสอบทดลองขึ้นมาใช่ไหมครับมารนั้นทดลองเราเสมอ ยากอบได้บอกไว้4ขั้นตอนที่มารใช้ล่อลวงมนุษย์ว่าทำยังไงบ้างประการที่กอไก่หรือเปล่าครับผมเขียนว่ากอไก่ ความปรารถนา นะครับข้อ14บอกว่าแต่ว่าทุกคนที่ล่อลวงเมื่อตัณหาของตนเองชักนำให้กระทำผิดตัวก็กระทำตาม เริ่มต้นการทดลองจะเริ่มต้นด้วยความปรารถนาก่อนพี่น้องพูดเลยครับความปรารถนา พี่น้องมาดูลำดับนะครับว่ามารนั้นจะมาทำอะไรท่านก่อนประการที่1คือความปรารถนาเหมือนการโฆษณารถยนต์ เหมือนการโฆษณาบ้าน เป้าหมายการโฆษณาหรือทำ marketing นั้นมีเป้าหมายหลักทำให้คนเกิดความปรารถนาก่อนคุณยังไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเงินมาแต่แค่ให้อยากได้อยากมีอยากเจออยากพบอยากไป เช่นภูเขาแห่งหนึ่ง ในมาเลเซีย โคคินอะไรนะโคกินตะบลู ใช่ไหมผมจองแอร์เอเชียนะครับผมเห็นตลอดเลยโคคินตะบลูเนี่ยผมอยากไปมากเลย อยากไปมากเลยเพราะว่ามันสวยมาก นะยังไม่ต้องจองตั๋ว ยังไม่ต้องทำอะไรแต่เห็นตลอดอยากไปโอ้โหภูเขาสูงแล้ววันนั้นมาดูรายการโทรทัศน์ดาราไปเที่ยวกันนะโอ้อยากไปมากเลย เกิดความปรารถนา ขั้นตอนนี้ยังไม่บาปแต่มารนั้นใส่เมล็ดความปรารถนาให้แก่ท่าน ใช่ไหมตอนนี้ เราก็อายุ30แล้ว แม่ก็มาถาม ไม่ใช่ผมนะฮะพูดถึงตัวอย่าง โทเล็กก็อายุ30นะแล้วทำไมยังไม่แต่งงาน ทำไงดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะเราก็เริ่มมองสอดสายมองดูแล้วก็เริ่มมีความปรารถนานะเรื่องต่างๆนานาเพราะฉะนั้นความปรารถนานั้นจริงๆไม่ได้ผิดเราอยากกินอยากดื่มอยากนอนหลับมีความต้องการทางเพศต้องการประสบความสำเร็จต้องการฐานะการเงินร่ำรวยขึ้น ความปรารถนาในตัวเองเป็นเหมือนกลางไม่ใช่กรดหรือด่างเป็นกลางไม่ผิด แต่มารทำยังไงให้ผิดครับ ทำให้ความปรารถนามากเกินไป ทำให้ความปรารถนา มีความสำคัญมากเกินไป ทำให้การกินเพียงแค่อิ่มกลายเป็นการกินเพื่อ หน้าตาด้วยใช่ไหมฮะทำให้โจทย์มันมีความซับซ้อน ทำปรารถนาเรื่องเพศซึ่งจริงๆอยู่ในชีวิตแต่งงานทำให้รู้สึกว่ามันสามารถสนุกได้โดยไม่ต้องแต่งงาน ใช่ไหมมานั้นเป็นนักบิดประจำหมู่บ้าน เป็นนักบิดเรื่องราวนะครับให้มีปัญหาขึ้นมา มาทำให้ความต้องการเรื่องเงินกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรายอมทิ้งความสัมพันธ์กับเพื่อนเพื่อเลือกที่จะเหยียบหัวเพื่อนขึ้นไปเพื่อได้ตำแหน่งอะไรที่เป็นต้น ใช่ไหม มานั้นทำให้ความ ที่เราต้องใช้เงินนั้นกลายเป็นความรักและความหลงเงินและยอมทำผิดแม้ ต้องโกงเพื่อให้ได้เงินมา ความปรารถนาจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะนั้นความปรารถนาจึงเป็นสิ่งที่เราต้องสมดุล ต้อง balance ความปรารถนาให้อยู่อย่างมีความเหมาะสมสมควรได้ไหมครับ เหมือนยาเนี่ยนะฮะยาที่เราไปหาหมอหมอก็บอกอ๋อคุณเป็นไข้ใช่ไหมคุณเป็นโรคปวดท้องคุณต้องกินยาเนี่ยหลังอาหาร ใช่ไหมหลังอาหาร1เม็ด1เม็ดเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน ครั้งละ2เม็ดสมมุตินะฮะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครั้งละ2เม็ด ยาจะเป็นประโยชน์ถ้าเรากินตอนไหนครับ เช้ากลางวันเย็นและก่อนนอนครั้งละกี่เม็ดครับ2เม็ด นั่นคือเหมาะสม แต่ถ้ากินมากกว่านั้นก็เป็นอันตรายได้ เหมือนยานอนหลับใช่ไหมครับกินไปก็อาจจะแก้ปัญหาบางอย่างที่เรานอนไม่หลับแต่กินมากกว่านั้นอาจจะถึงชีวิตได้ นั้นความปรารถนาจึงต้องถูกประคองไว้ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า พระเจ้ามาช่วยตรงไหนพระเจ้ามาช่วยเราให้เราเกิดกำลังในการประคองความปรารถนาให้เป็นไปตามแผนการพระเจ้าขึ้นมา ใช่ไหมคือการล่อลวงประการที่หนึ่งที่มารนั้นใช้ความปรารถนาเราเป็นอย่างนี้ประการที่สองเมื่อปรารถนาเสร็จปุ๊บไปไงต่อก็จะหลอกลวงเรา ในข้อ14บอกว่าแต่ว่าทุกคนที่ล่อให้หลงเมื่อกิเลสของตัวเองล่อและชักนำให้กระทำตาม ยากอบใช้ความหมายภาษาเดิมล่อให้หลงเหมือนกับถูกลากหลังจากปรารถนาแล้วกำลังมึนๆเบลอๆค่อยๆถูกลากไป ใช่ไหมถูกลากไปนะครับ อีกภาพหนึ่งเป็นเหมือนกับชาวประมงที่ใช้เหยื่อล่อในการให้ปลาติดเบ็ด จะเป็นการหลอกลวงเมื่อเกิดการปรารถนาปุ๊บมารก็หลอกลวงในการเอาเหยื่อซึ่งเป็นของอากินที่ต้องกินใช่ไหมฮะแต่ของกินเนี่ยมาครอบไว้ในเบ็ด ถูกไหมฮะครอบไว้ในเบ็ดของกินดีไหมครับ ดีแต่มารใช้ของกินซึ่งดีล่อมาแล้วแต่ล่อมันทางครอบไว้ในเบ็ดเพราะนั้นเมื่อกินฮุบปุ๊บก็ถูกกระตุกเลยโอเคไหมครับเพราะฉันถูกหลอกลวงเคล็ดลับการตกปลาให้ได้ผลดีก็จึงต้องมีเหยื่อโดยเฉพาะเหยื่อที่ดิ้นได้ปุ๊บผมก็รู้ว่าการตกปลานั้นมีเป็นศาสตร์ที่ซับซ้อนเหมือนกันนะ ปลาบางอย่างอยู่ชายฝั่ง ต้องใช้เหยื่อแบบนี้ ปลาบางอย่างอยู่น้ำลึกอยู่กลางบ่อต้องใช้เหยื่อประเภทหนึ่งแล้วมันอยู่ลึกขนาดนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปลาบางประเภทถ้าพี่น้องใช้อาหารผิดใช่ไหมครับอาหารของปลาที่อยู่ชายฝั่งซึ่งอยู่ตื้นๆแต่ดันไปเอาใส่เพื่อจะไปให้ปลาอยู่กลางสระแล้วก็น้ำลึกมันกินไหมครับก็ไม่กินเพราะฉะนั้นคนที่ตกปลาเก่งก็จะเข้าใจเรื่องการใช้อาหารล่อเหยื่อ มารจึงรู้ว่าท่านชอบและเล็มอยู่ชายฝั่งหรือเปล่า มารู้ว่าท่านนี่ตัวใหญ่มากเป็นปลาบึก ท่านเนี่ยเป็นปลาบึกยักษ์ ล่อลวงเนี่ยท่านเนี่ยถึงขั้นเทพ ชอบอยู่ในที่น้ำลึกนะ มาอยู่เนี่ยอยู่น้ำลึก ต้องใช้เหยื่อแบบ ศิลปะซับซ้อนมาก